ธีราทรรีบชี้แจง แฟนบอลข้องใจโพสต์คลุมเครือ หลังทีมชาติไทย ตั้งอิชิอิ คุมทัพ อย่างที่ทราบกันว่าในช่วงพักเบรกทีมชาติหนล่าสุด ทีมชาติไทยมีภารกิจลงสนามในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบ 2 พร้อมด้วยผลงานชนะ 1 แพ้ 1 โดยเปิดบ้านแพ้ให้กับทีมชาติจีน 1-2 และบุกไปเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ 3-1 มี 3 แต้มจาก 2 เกมแรก รั้งตำแหน่งอันดับที่ 2 ของกลุ่ม หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ กัปตันอุ้ม ได้ออกมาโพสต์รูปภาพ พร้อมข้อความว่า ขอบคุณสำหรับความทุ่มเทของทุกคน ไว้มีโอกาสพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ แต่กลายเป็นว่าโพสต์ดังกล่าวของโกอุ้ม มีแฟนบอลจำนวนมาก เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย รวมไปถึงตั้งคำถามว่าโพสต์ดังกล่าว มีนัยสำคัญอะไรหรือไม่ เนื่องจากธีราทรโพสต์หลังจากที่มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทย ประกาศแต่งตั้ง มาซาทาดะ อิชิอิ เข้ามารับหน้าที่แทนมาโน โพลกิ้งก่อนที่แบ็กซ้ายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกมาชี้แจงว่าในอะไรครับ ก่อนหน้านี้คิงคัพปีนู้นผมก็โพสต์นะคำว่าเจอกันเมื่อชาติต้องการ คิดอคติกับผมไปหรือเปล่า ถ้าไม่ได้คิดอคติกับผมคงไม่คิดแบบนี้ยุคพี่โก้ผมก็โพสต์นะครับ พร้อมกับหลักฐานโพสต์เก่าในอดีต